Here we go.
ปลาค่อไซส์งามๆ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวย่านหลุด โอ้ ไซส์สวยเลย เข้าใส่ได้ เข้าไปข้างนอก โอ้ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ เดี๋ยวผมเอาเข้าถุงก่อนนะครับเด้อ โอ้ ไซส์งาม โอเค กันพลาด กันพลาด เพราะว่าพลาดไปแล้ว โอเค เอาละ เอาละ มีตัวงามให้เห็นแล้วครับ ไปถ่าเบิ่งหลังต่อไปครับ สิเป็นจังได๋ โอ้ย เมื่อยมื้อนี้ เหยื่อแมงคือเก่าครับ เหยื่อแมงคือเก่า จิ้งหรีด อ้าว เดี๋ยวผมเสียบเหยื่อกันครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ หลังใกล้กัน อุ้ย เข้าบ่ เข้าบ่อันนี้ปานใด ต้องเอาขึ้นแบบเร่งด่วนครับพี่น้อง ผมต้องหยุดอยู่ โอ้ ไซส์สวยๆ ครับ ตามหาไซส์แนวนี้ล่ะ โอ้ เหยื่อแมงทำงานแล้วครับมื้อนี้ สองหลังต่อกัน น่าสิมีหลังสาม ตอนนี้กำลังได้ยินเสียงอยู่ บุ้มบุ้มบุ้มอยู่นะครับ ส่วนหลายตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ เสียบก็เสียบแบบเก่าแล้วครับ เสียบแบบเก่าเนาะ จับปึ๊บ เกี่ยวใต้ปีก ปล่อยลงไป กดเบ็ดลงนิดนึง เนี่ย พอให้มันติงน้ำได้ พอ อ้าว ยังลอยอยู่ครับ ผมสิกดเบ็ดลงนิดนึง เอา นั่นละ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ไปดูหลังถัดไป รอบแรกแถวนี้บ่ค่อยกินนะครับ ส่วนหลายสิหลุดแต่ทางใน แต่บัดนี้มากลับมารอบสอง รู้สึกว่ากินดีเลย สองหลังแล้วนะครับ ไฮ่นี่ผมบ่ใส่ครับ เพราะมันบ่มีหม่องย่าง มันเป็นกอหญ้าคาครับ ใส่บ่ได้ ก็เลยต้องลุยน้ำนะครับ ใส่ชุดหมีลงมาลุยน้ำ เมื่อยอยู่แต่มันปลอดภัยครับ ขยับมาอีก บ่ทันได้ขึ้นจากไฮ่น้ำท่วมครับ มาเจอกับไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกเล็กๆ อึ๊บ ช่อนป๊อกนะครับ หนึ่งแต้ม กระโดดยังโด่งเลยบางอย่าง โอ้ ไอ้ป๊อกครับ ไอ้ป๊อก ปลดแล้วกัน เก็บไว้ครับ อุ้ย นั่น ว่าแล้ว ปล่อยซ้ำ เอา ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวให้ตัวอื่นมากิน เอาตัวใหญ่กว่าเก่าเด้อ ตัวใหญ่กว่าเก่าเด้อ หำเด้อ มาครับ
บ่เพื่อใส่ร้าน
ยามเบ็ดรอบแรก พรานใหญ่บ่ได้กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ ข้าแต่ยักเบ็ดอยู่
ซื้อแมงตะไคร้
ไปซื้อแมงใส่พรานใหญ่
โอ้ย บ้านเสริม
บ้านเสริมพุ้นน่ะ หนองคาย หนองคาย ป๊าดนะครับ
โซ่ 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 โซ่พิสัย
ป๊าด ไปไกลแท้
ไปไกล มันแถวเฮาบ่มี
มันสิปิ้งปลากินข้าวเที่ยง กินข้าวสวยเพิ่นว่า <laughs> ทางบ้านผมเพิ่นกินข้าวเที่ยงครับ ปิ้งปลากินนะครับ ยามเบ็ดรอบแรกก็ถือว่า 10 กว่าตัว ผ่านอยู่ รอบเหยื่อแมง อ่ะ มาบัดนี้ จัดการดูสิเอาตัวใดพรานใหญ่
ตัวใหญ่อ้วนแล้ว
เอาอ้วนบ่ มันจะเลยมันมานบ่
หากินเนาะ มึงได้นำกูหมดนี่บ่ ตัวนี้บ่
นั่นล่ะ
นี่ไป
สองสามตัว สองตัว
สองสามตัว กินตัวน้อย เจ้าของหากินตัวใหญ่ ซุ่มบ่ได้หากินตัวน้อย
ไม่เท่าบ่ให้สองขันได้ปี
อย่า
บ่ได้สองขันเลยแต่ขันบันไดได้มันยากเลย
แต่ตัวนี้อ้วนตัวนี้ ตัวนี้อยาก
นั่นล่ะ
สีผิวนี่มันอยากนั่นอยู่ มันอยากนั่นหรอก ส่งสีอ้วนนั่นแหละมันสิตายเอาจากสามตัวพอละ เอาอีกบ่
อ่ะพอสามตัวพอละอ๋อ
พอละ
นะครับพอได้กิน พอได้สู่ เพิ่นกินเนาะเอา เดี๋ยวเพิ่นจะจัดการเอามาขึ้นมาย่าง แล้วผมสิไปตามเบ็ดก่อนจักรอบ
เออไว้นะโอ้
ว่ามันละ
พุ่นเอาไปใส่พุ่นนะลงน้ำนะ
ถือว่าโอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับพอหมานอยู่ดอก หากิน อึ๊บ นั่นดิ ไปครับไปเบิ่งผักใหญ่เพิ่นสิเฮ็ด เผามันสิจีดิ
ว่าจังไดว่านั่นดอกหาวิธี
นี่ไม่หีบ
เสียบเสียบได้
เสียบเลยเสียบปิ้งเลย นะครับ ไอ้ป๊อกอีกหนึ่งแต้มจึ๊บยกมา โอ้อย่ารุดอย่ารุดอย่ารุดอย่าดิ้นอย่าดิ้น ใส่ถุงก่อนแรกปึ๊บ ไปอุ้ยกลับรถ <laughs> อุ้ยอุ้ย ปลดแล้วกัน จึ๊บเรียบร้อยครับ หนึ่งตัว เลิกเสียบเหยื่อต่อ ไปต่อครับ อุบิเหตุตลอดเวลา อุบิเหตุ หลังถัดไป ยังอยู่ดี ครับ น้ำถือว่าลดเร็วครับ มันเป็น แถวนี้เขาเอิ้น หน้าปัง ครับน้ำมัน ท่วมขึ้นมาในเมื่อ ไอ้ห้วยหลวงมันระบายบ่ทัน ลงระบาดไม่ทัน เอายะ อีกแล้ว หลังนะ เกี่ยวอีกแล้ว เกี่ยวเลยครับ จุ๊บ กดตูด กดลงนิดหน่อย ให้มันแห้งโต อุ้ย โอ้ หกจักหน่อยครับแถวนี้ มันอะไรเกิดขึ้นเลย นิดนึง หกจักหน่อยครับ หกหลายเติบ เป็นบัว อ๋อ เจออีกแล้ว มาช้าไป ถ้าเบิ่งปลาแล้วดีกว่า หนึ่งแต้มครับ โอ้ย หลุดมืออีกแล้ววะ อยู่หั่นแล้ว โอ้ย ตัวบัก <coughs> ตัวงามหลุดมืออีกแล้ว <coughs> อยู่ปะ ขึ้นมา ขึ้นมา เออ พระใหญ่ไปกับเขาครับ เพิ่นได้ยินเสียงปลา <coughs> เพิ่นเลยฟ้าวแล่นลงมา เพราะผมหลุดแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้
โอ้ ของแท้
โอ้โห
โอ้ย ใส่
ยกขึ้นดีๆ เอาจับให้มันอยู่
3 ขีด ขีด 3 ขีดได้ปะ
ฮะ รุ่นนี้
แม่นบ่ โอ้
เอาใส่ก่อน เอาใส่ก่อน ปลอดภัย ปลอดภัย
เดี๋ยว
กันพลาด จับข้างในเลย ปล่อยเลย ปล่อยจับข้างในพุ่นนะ เออ พลาดเลยเด้เมื่อกี้
โอ้ หลุดเลยเหมือนกัน โอ้ หลุดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวน้อยหลุดแล้วบ่
บ่หลุด ยังอยู่อยู่ โอ้ เพราะว่าเงี่ยงนี่มันน้อย เบ็ดเฮาน้อย บ่ปากมัน
โดนของแล้วครับ โดนของแล้ว
ดิ้นอยู่ตามๆ โอ้ เอา โอ้ คักละ ใส่งาม
โอ้ ใส่ 6 พุ้นละ 6-7 ขีด ฮะ ไปเอาตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง
ไปเอา ไปอยู่บน ตักไป โอ้ เฮ็ดกระเป๋าก่อน
โอ้
ยามมันบ่
ฮะ
มองนี่ ยามมาไป
<coughs> ยัง โอ้ หลังนี่คือดีดขึ้นมาพี้บัด
ดีดไป
นี่
มันนั่น เฮาเหยียบไว้
<coughs> ไหนหลังไหน ปลดแล้วบ่ นี่อีกหนึ่งตัวครับ ยกขึ้นมา ฮะ บ่ทันได้ยาม บ่ทันได้ยามไป เหยื่อแมงทำพิษครับ <coughs> ถ้าตัวใหญ่กินแท้ๆก็บ่ค่อยหลุด ส่วนหลายที่มันหลุดมีแต่ตัวน้อยๆครับ ก็บ่เชิงว่าน้อยหรอกวะ ปลอบใจเจ้าของ <laughs> โอเค ได้ย่างกับพี่ก็น่าสิอ้อมไปพุ้นเลยล่ะครับ เดี๋ยวค่อยย่างไป อุ้ย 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 หลุดบ่ อุ้ย ไม่หลุดครับ โดนไซส์อีกแล้ว ไซส์สวยครับ ไซส์สวยอีกแล้ว โอ้ เขานี่ก่อนเด้อ เขาก่อน กันพลาด อุ้ย อุ้ย อย่าดิ้น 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 เออ กันพลาดครับ กันพลาด พลาดหลายตัวแล้ว นี่ หลุด เอาละ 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 <coughs> สามหลังซ้อนครับแถวนี้ มาครับ ปิ้งปลาสุกแล้ว
หอยไม่กิน
โอ้ เพิ่นสิจี่ฮอดหอยบัดนี้
กินข้าวนำกันมื้อนี้
กินข้าวนำกันครับ โอ้ กินข้าวป่า กินข้าวนา กินข้าวนา ปิ้งปลา ใส่เบ็ด
ปลาอ้วน
เอามา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา พรานใหญ่ ตัดไปใหม่มาฮ้องไหม ฮ้องอยู่บ่ โอ้ เซียนกาดก็มาครับมื้อนี้
เซียนตาเปล่า
เซียนตาเปล่า ช่วงนี้ต่อกับใกล้เบิดฤดูกาลละ โอ้ย มาครับมา มีฮอดมาม่า แจ่วพันปีเพิ่นก็มา แจ่วพันปีเพิ่น ครับ โอ้
หอมแฮงไหมนะ
อยู่บ้านบ่กินได้เพิ่นว่าปลาเพิ่นว่า
บ่
ขี้เกียจหลาย
มาหาต้องกิน บ่มีแนวกิน
เอา
มา กินนำกัน
กินข้าวครับบ้านนี้ไป เดี๋ยวขอล้างไม้ล้างมือก่อน โอ้ แจ่วพันปีมาแล้ว แจ่วพันปี นี่นะครับ วิถีชีวิตครูไทบ้าน กับพรานภูไทนะครับ มื้อนี้พรานภูไทเพิ่นบ่ได้มา เพิ่นติดภารกิจ
ปลา
เอาตัดขึ้นให้เพิ่นก็ได้ดอกซ้ำนี่นะ
มา กินข้าวบ้านนี้
มา มา
อากาศมา
ครับ ครับ มา
ครับ ครับ
มา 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 กินข้าว กินข้าวด้วยกัน
เอา
เอาปั้นให้เพิ่นก่อน ปั้นให้เพิ่นก่อน จ้ำให้เพิ่นจักบาทดูเอา
มันปู จ้ำปลาเนี่ย หาปลา กินปลา เขี่ยข้าวกันเด้อ
หัวปลาค่อคือจังเสี้ยนลังบ่ โอ้
บ่ละ ปลาตัวใหญ่ละ เพิ่นค่อยให้ตัวใหญ่ ให้เพิ่นกินตัวน้อย เพิ่นให้ตัวน้อยเด้
ปลานี่เนื้อปลาขาวดีขนาด
จ้ำแจ่ว โอ้ย มันมัน อ่ะ มาไป
ไปครับ กินข้าวนำกันบัด โอ้ เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลา เนื้อมันแน่นเลย สดๆ เนาะ ปลาเนาะ
สุกๆ เลย สุกๆ เต็มที่
จักทุ่มบ่นี่ ข้าวเที่ยงเพิ่น
ข้าวเที่ยง ข้าวจะไปเอาแมง
หอมเนี่ย หอมตะไคร้ ไป เดี๋ยวกินข้าวแล้ว เราจะไปลงยามต่อครับพี่น้อง เอา ก็กินข้าวก่อน ข้ามเบ็ด น่าจะเป็นรอบที่ 3 ครับ นี่ก็ดึกละ ประมาณเกือบ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เฮ้ย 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 อ๋อ ตัวไม่ใหญ่ ครับ ตัวเล็ก ขอเป็นต้องตัก โอเค ปลอดภัยครับ ปลอดภัย แนวนี้ปลอดภัย พอดีไปเห็นกระต้องตักปลาของเพิ่นนะครับ ก็เลยขอยืมเพิ่นมาก่อน ใส่ถุงเลย ปรับเขาให้ อยู่ไหมเอ่ย อยู่เด้อลูกเด้อ อยู่บ่นี่ อุ้ย อยู่เว้ย ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยว ขอวางสัมภาระก่อนครับ อุ้ย ใหญ่ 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 อุ้ย ครับ ใหญ่ ขอถือใส่เลย โอเคครับ ขอปลดก่อน อู้ บ่หลุด ข้างฝาครับ แน่นเลย นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ บ่หลุดครับ เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้ม โอ้ สวยๆ เก็บใส่ถุงกันครับ เดี๋ยวมันสิหลุด ใส่ถุงกัน จับแน่นๆ นะ ค่อยหย่อนใส่ จุบเข้าไป เรียบร้อยครับ ละ หลังนี้ยังอยู่ นี่หลังหนึ่ง ดิ้นแฮงครับ ดูตัวใหญ่บ่ ดิ้นแฮงเลย โอ้โห ดูจำเลย น่าจะใหญ่อยู่ ใหญ่บ่ คิดว่าใหญ่นะ ไหน ปลาอะไรวะ อุ้ย ปลาช่อน สวย ตัวสวย ขอกำก่อนนะ โอเค กำละ โอเค โอ้ ได้ยินเสียงจากฝั่งพุ้น เลยเล็งมา โอเค มื้อนี้ถือว่าสิหมานอยู่ ได้หลายโลแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนสรุปผลงานครับ ดึกๆ ละ ประมาณตี 1 ตี 2 จะสิกลับนะครับ โอเคครับผม เยี่ยม วันนี้ อีกหนึ่งแต้มครับ อ้าว หักซ้ำ เป็นจั่งใด สิ้นสุดภารกิจค่ำคืนนี้แล้ว
เอาล่าง
ครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร เกินคาดครับ อ๋อ เดี๋ยวพรานใหญ่เพิ่นเอาไปล้างก่อน โอ้ เหยื่อแมงทำพิษแล้วครับรอบนี้ กินดีอีหลีครับ น้ำลงพอดี แบตกล้องก็สิเบิด ไฟผมเบิดแล้วนะครับ ไฟฉายเบิดละ เป็นช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ มื้ออื่นเช้ามากู้ แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งสรุปยอดมื้ออื่นอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่ามื้ออื่นอาจจะเป็นภาพถ่ายนะครับ เป็นภาพหลายกว่าวิดีโอนะ เพราะวิดีโอในการใส่เบ็ดรอบนี้รู้สึกว่าสิมีเวลา หลายนาทีนะครับ ผมว่าบ่หลุด 20 นาทีละเนาะ เอามาเบิ่งมันสรุปพี่น้อง โอ้โห ปลาไหม
บ่ 4 โล
ปลาบ่หลุดดอก 4 โลนะ เพราะว่ารวมๆ กันแล้วนี่ปลานี่มันเบ็ดเสร็จประมาณเกือบ 40 โตนะครับ โอ้โห เทิงปลาค่อครับ ไซส์งามๆ ครับ ปลาค่อ มีแต่ไซส์รอบนี้นะครับ ก็มีตัวน้อยผสมนำอยู่ แต่บ่หลาย โอ้ มีการทักทายกล้องพร้อมนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ จะขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผม สวัสดีครับ